ครับมื้อนี้มาพ้อผมอีกแล้วนะครับ อินดี้ Channel สไตล์นะครับมื้อนี้ผมมีเมนูมาตำทะเลนะครับตำทะเล มาฝากพี่ฝากน้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งวัตถุดิบกันนะครับ ว่ามีหยังแหน่ครับ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ก็สิมี ขนมจีนกับ ใบผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ เป็นปลาหมึกนะครับปลาหมึกลวกแล้วก็กุ้งสดแล้วก็กุ้งลวกนะครับ แล้วก็ มะเขือเทศแล้วก็สตอนะครับ แล้วก็เส้นมะละกอแล้วก็มะนาวนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บแล้วก็ น้ำมะขามเปียก แล้วก็ ปลาร้านะครับ แล้วก็พริก พริกกระเทียมนะครับ ผมจะใส่ทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งนะครับ อ่ะครับนี่เป็นเมนูนำเสนอนะครับ seafood แช่น้ำปลานะครับ มีปลาหมึกมีกุ้งสดนะครับเข้าแช่น้ำปลาครับ มาปะทะกับ ตำไอ้ซั่วทะเลครับมื้อนี้มาปะทะกันครับ เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดไปเบิ่งกัน
ใส่มะเขือครับ พอในน้ำมะขามเปียกเลยครับ มะนาวครับ ปลาร้าครับ เส้นมะละกอครับ ผมว่าครกมันสิน้อยโพดเด้นี่
นี่ครับ เอ้ยอาจารย์พักเอาผักใส่นะครับ นะครับ ครับต่อด้วย เมนู seafood ราดน้ำไอ แช่น้ำปลานะครับ ราดเลยครับ อันนี้น้ำจิ้มเราเตรียมไว้แล้วนะครับพวกเราทำ นี่ครับสีสัน แดงแป๊ด วันนี้มีแต่ seafood ครับ อ่า อืม เป็นไงครับ เสร็จเรียบร้อยครับโอ้ เป็นตะกินขนาด พร้อมเสิร์ฟครับ